ตื่นตาตื่นใจกันอีกแล้วกับสินเชื่อเงินด่วนที่กู้กันได้ง่าย ไม่ต้องใช้เอกสารอะไรมากมายเลย กู้เงินกันได้ไว ได้เงินกันได้จริงๆ วงเงินอาจจะดูน้อย แต่ว่าได้อย่างแน่นอน ชัวชัวร์ไม่ต้องกลัวฝ่าว รับไปเลย เริ่มต้น หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท บอกเลย แก้ขัดได้สบายใจเลยล่ะ สวัสดีครับ Offline Channel นะครับ ช่องทางการกู้ยืมเงินและการแนะนำแหล่งการเงินต่างๆที่น่าสนใจนะครับ รวมไปถึงแอปกู้เงินต่างๆด้วยครับ และในวันนี้นะครับเราก็มีรีวิวดีๆมาให้ดูอีกแล้ว กับอีกหนึ่งแอปกู้เงินดีๆที่ไม่ต้องมีการเช็คเครดิตบูโร กู้ได้ไวนะครับ ได้เงินจริงแบบว่าถูกกฎหมายอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าทุกวันนี้นะครับแอปกู้เงินนั้นจะมีหลายแอปหลายค่ายออกมาให้บริการกันเยอะแยะมากมายนะครับแต่ยังไงแล้วก็ต้องดูกันให้ดีด้วย ย้ำเตือนกันเสมอนะครับ เพราะบางแอปเองนั้นถ้าเราไม่ดูให้ดีเนี่ย ดอกเบี้ยนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะเท่าเทียมกับการกู้เงินนอกระบบเลยก็ได้นะครับ อันนี้จะขึ้นอยู่กับการใช้ของเราด้วย หลายคนเองนะครับในทุกวันนี้ก็เกิดความกังวลและแอบสงสัยว่าแอปกู้ยืมตัวไหนล่ะที่มันจะดีจริงๆ แบบว่ากู้ง่ายได้เงินไวและไม่ต้องเช็คเครดิตบูโรอย่างที่เราได้พูดไปนะครับวันนี้เราก็เลยจัดกันมาเลยนะครับหนึ่งแอปด้วยกันจัดให้กันตามข้อมูลเด็ดๆเน้นๆเลยกับแอปสินเชื่อเงินด่วนตัวนี้ครับเปปายาพร้อมแคชซึ่งแอปนี้นะครับก็จะเป็นวงเงินพร้อมใช้ไว้ให้เรานั้นได้ใช้ในยามฉุกเฉินหรือว่าในยามจำเป็นกู้ยืมได้แบบถูกกฎหมายนะครับปลอดภัยอย่างแน่นอนอยู่ในการกำกับดูแลจากธนาคารแห่งประเทศไทยอีกแล้วครับจุดเด่นของปาปายาพร้อมแคชตัวนี้นะครับจะอยู่ตรงที่สมัครกันได้ง่ายๆใช้เพียงแค่บัตรประชาชนของเรานะครับจะทำการอนุมัติได้ไวและก็ได้รับเงินทันทีหลังการอนุมัติ วงเงินนะครับอาจจะได้น้อยนิดเริ่มกันที่ หนึ่งพัน บาทแต่ว่าถ้าเราจ่ายคืนชำระดีมีเครดิตที่ดีโชว์เขานะครับแล้วเขาเองนั้นก็พร้อมที่จะปรับเพิ่มขึ้นให้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไปครับตามอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีไม่เกินนี้ไม่ต้องมีคนค้ำครับหลักทรัพย์ก็ไม่ต้องใช้ ส่วนการสมัครนะครับทำได้สบายๆเพียงแค่สามขั้นตอนเท่านั้น ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเพียงแค่ดาวน์โหลดแอปปาปายาตัวนี้มาก่อน กดสมัครและขอวงเงินได้เลย ขั้นตอนที่สองครับอัปโหลดบัตรประชาชนได้เลยนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวลงไป มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนที่สามให้เรานั้นกดยืนยันและรอการอนุมัติเมื่อสำเร็จนะครับเราก็จะรู้ผลได้ในทันทีครับอยากจะกดเงินใช้จะเบิกเงินใช้ก็ไม่ได้ยากเลยครับเข้าไปในแอปนะครับแล้วก็กดไปที่การขอวงเงินเลือกจำนวนเงินที่เราต้องการและเลือกระยะเวลาการชำระคืนนะครับตามที่เราไหว หลังจากนั้นเขาจะส่งรหัส โอ ที พี มาให้กับเรา เราก็รับรหัสตรงนี้มาแล้วก็กรอกไปนะครับ หลังจากนั้นเงินก็จะเข้าบัญชีของเราแบบทันที เรื่องความน่าเชื่อถือของเขานั้นบอกเลยว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ น่าเชื่อถือได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เพราะว่าเขาเป็นแอปนะครับที่มีเครือข่ายมาจากบริษัท อาคุระคุ แล้วก็ เอส ซี บี เอ็กซ์ ซึ่งเขาก็เป็นบริษัทที่ใหญ่อยู่แล้ว ใครได้ยินเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาก่อนนะครับ ซึ่งเขานั้นนะครับก็เป็นบริษัทที่ใหญ่โตพอตัวนะครับในระดับเอเชีย หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้าง ก็ไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของความปลอดภัยไร้กังวลค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ